สนับสนุนโดย แป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder mayahotnews update
ขวัญจริงเราจะต้องหาวันว่างที่เราจะต้องจัดโต๊ะแต่งหน้าของเราบ้างนะ ไม่ได้สะอาดมากนะ มันก็รกนะคะ ก็พยายามจัดแต่ว่ามันต้องจัดอะเราก็ต้องหาเวลาจัดเหมือนกันก็ต้องหาเวลาจัด เหมือนกัน
เราอะเดินทางมาเพื่ออยากเล่นละครปลดแก้มบุ๋มกลางคันเพราะนางเอกไม่ชอบ แล้วลูกฉันจะรอเป็นปีเพื่อจะเล่นละครอันนี้อะ
น้องก็จะเล่นละครหรือน้องก็จะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย
เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำหรือไม่ทำพูดออกมาได้หน้าอย่างนี้ได้ยังไงว่าเราไม่ได้ทำ ถ้าฉันเป็นคนเลวอะ หรือเป็นคนที่แบบคิดไม่ดีอะ หรือเนื้อในเป็นคนชั่ว แกคิดว่าพี่พีเขาจะมาขอฉันแต่งงานปะ ถ้าฉันนั่งแบบมีแต่ภาพ moment ในการวีนอยู่ตลอดเวลาโดยที่แบบไม่สนใจอะ ฉันเป็นตัวเองฉันจะวีนฉันจะด่าทำไมอะ คิดว่าเขาจะอยู่กับฉันถึงตอนนี้ปะ
เรานะขวัญจริงเราจะต้องหาวันว่างที่เราจะต้องจัดโต๊ะแต่งหน้าของเราบ้างนะ ไม่ได้สะอาดมากนะ มันก็รกนะคะ ก็พยายามจัดแต่ว่ามันต้องจัดอะเราก็ต้องหาเวลาจัดเหมือนกัน เห็นไหม แล้วให้ดูนะว่าแก้มที่เราทาความฉ่ำ กับอันเนี้ยเห็นไหมยังไม่มีความฉ่ำแต่อันนี้คือ ฉ่ำมากเลยโกไปไหนล่ะ นี่ดู เห็นไหม เราแต่งแค่นี้เบาๆ เบาๆ natural look แล้วก็ลิปนะคะดู อันนี้คือเราจะเพิ่มคางให้หน้าคางเราดูยาวขึ้น